ทำเอาแฟนๆเป็นห่วงนะคะเมื่อกอล์ฟ พิชญะเนี่ยโพสต์ภาพเหตุการณ์บนเครื่องบินขณะที่ตัวเองนั้นได้รับการปฐมพยาบาลจากทีมแพทย์เนื่องจากมีอาการหายใจติดขัดนะคะโดยคุณกอล์ฟก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นอยู่ดีๆก็หายใจไม่สุดเหมือนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนวิ้งและเครื่องเนี่ยกำลังจะออกพอดีนิ้วชาไปสามนิ้วแบบซ่าๆหูชาแบบซ่าๆจนรู้สึกเหมือนจะไม่ไหวถึงขั้นเครื่องบินต้องประกาศหาหมอมาช่วยดูอาการเช็คเครื่องวัดความดันและหัวใจเต้นเร็วขอบคุณคุณหมอบนเครื่องที่มาช่วยผมลงไว้เป็นสิ่งเตือนใจว่าจากนี้ผมจะดูแลสุขภาพมากขึ้นอีกออกกำลังกายให้มากขึ้นมาดูแลสุขภาพกันนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ